မင်္ဂလာပါခင်ဗျ။ကျွန်တော်တို့ထိုင်းဘာသာသင်ရိုးညွှန်းတမ်းကိုနဲ့ပတ်သက်၍ပြန်လည်ဆုံကြမယ်။မက်ကရင်ကျောင်းကကလေးနဲ့လူငယ်များအတွက်သင်ရိုးနှစ်ပိုင်းခွဲထားတာဖြစ်ပါတယ်။ပထမပိုင်းမှာထိုင်းဘာသာရဲ့အရေးအဖတ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒုတိယပိုင်းမှာထိုင်းဘာသာရဲ့အခြေခံစကားပြောဖြစ်ပါတယ်။
ต่อไปค่ะ นอหนู คราวนี้นอหนูนะคะขมวดหัวกลมๆค่ะ ลากลงค่ะ ลากขึ้นค่ะแล้วก็โค้ง ม้วนตัวค่ะลากขึ้นค่ะ แบบนี้เลยนะคะนอหนูค่ะนอหนูคือเสียงนอ เสียงเน นอ นอหนู นะคะเขียนได้ไหมคะเรามาลองฝึกเขียนกันเลย นอหนู ตัวนี้ง่ายหน่อยนะคะนอหนู นอหนู นอหนูออกเสียงตามไปด้วยเลยนะคะนอหนู นอหนูเก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปค่ะบอใบไม้ค่ะ บอใบไม้นะคะบอใบไม้จะคล้ายๆกับตัวอะไรทราบไหมคะตัวขอไข่ค่ะเราลองมาดูบอใบไม้นะคะบอใบไม้ก็จะขมวดหัวกลมๆค่ะ ลากลงค่ะลากไปทางขวาค่ะกว้างขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วลากขึ้น แบบนี้เลยบอใบไม้ ลองฝึกเขียนดูนะคะ บอใบไม้ บอใบไม้ บอใบไม้บอใบไม้ บอใบไม้ค่ะ เก่งมากเลยเขียนได้หรือยังคะ ต่อไปค่ะปอปลา ปอปลา แบบนี้ค่ะขมวดหัวกลมๆค่ะลากลงค่ะลากไปทางขวาค่ะแล้วลากขึ้นยาวค่ะจะเห็นว่ามันจะอยู่เหนือบรรทัดนะคะ แบบนี้ค่ะปอปลา ลองฝึกเขียนดูค่ะออกเสียงตามด้วยนะคะปอปลา ปอปลาปอป ปปอปลานะคะ ปอปลา ค่ะปอปลา ปอปลา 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 เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะผอผึ้งค่ะ ตัวผอผึ้งนะคะผอผึ้งก็จะเขียนแบบนี้เลยค่ะ ขมวดหัวกลมๆค่ะลากลงค่ะลากขึ้นลากลงแล้วลากขึ้นค่ะตัวผอผึ้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นหรือยังคะผอผึ้ง คราวนี้เรามาฝึกเขียนกันนะคะผอผึ้ง ผอผึ้ง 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 ผอผึ้งโอเคค่ะเก่งมากค่ะตัวต่อไปค่ะฝอฝา ฝอ ฝา ฝอ ฝ ฝอฝานะคะ ฝอฝาเราก็จะขมวดหัวกลมๆค่ะลากลงค่ะลากขึ้นค่ะลากลงค่ะแล้วลากขึ้นยาวค่ะเห็นไหมคะว่าจะอยู่เหนือไม้บรรทัดนะคะอยู่เหนือบรรทัดที่เราเขียนจะคล้ายๆกับผอผึ้งแต่ว่าจะยาวกว่าผอผึ้ง จะสั้นกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นฝอฝาลองฝึกเขียนดูค่ะฝอฝา ฝอฝา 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 ฝอฝาเก่งมากค่ะ ฝอฝา ต่อไปค่ะ ฟอฟัน ฟอฟันอันนี้หัวจะอยู่ข้างนอกค่ะขมวดหัวกลมๆลากลงค่ะลากขึ้นลากลงลากขึ้นยาวเลยค่ะตัวนี้คือฟอฟันค่ะคือเสียงคล้ายๆกับเสียงเฟ นะคะเราจะได้เทียบเสียงได้ง่ายขึ้นเฟ ฟอฟันเรามาฝึกเขียนกันเลยนะคะฟอฟัน ออกเสียงไปด้วยเลยค่ะฟอฟัน ฟอฟัน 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 ฟอฟันเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะตัว พอพานนะคะตัวพอพานค่ะเราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะขมวดหัวกลมๆค่ะลากลงลากขึ้นลากลงแล้วลากขึ้นค่ะพอพานจะอยู่พอดีกับไม้บรรทัดนะคะ โอเค พอพานนะคะพอพาน ฝึกเขียนเลยนะคะพอพาน พอพาน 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 เก่งมากค่ะเขียนได้ไหมคะ ตัวต่อไปค่ะพอสำเภาค่ะ พอสำเภาจะคล้ายๆกับกอไก่คล้ายๆกับถอถุงนะคะแต่ว่าเราจะมีหัวออกค่ะขมวดหัวกลมๆค่ะแบบนี้เลยลากขึ้นค่ะลากไปทางซ้ายค่ะโค้งแล้วลากลงค่ะพอสำเภา พอสำเภา ฝึกเขียนเลยนะคะพอสำเภา พอสำเภา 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 พอสำเภาเก่งมากค่ะ คราวนี้เรามาถึงตัวนี้ตัวอะไรทราบไหมคะ ตัวอะไรคะ มอม้าค่ะมอม้า มอมอม้า เขียนแบบนี้ค่ะขมวดหัวกลมๆค่ะ ลากลงค่ะ แล้วก็โค้งฝั่งซ้ายนี่เลยนะคะลากลงค่ะแล้วลากขึ้น มอม้า เขียนดูนะคะ มอม้า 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 เขียนได้ไหมคะเขียนได้แล้วเก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปค่ะยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์ก็จะเป็นยอยักษ์คิ้วใหญ่ค่ะยอยักษ์คือเสียงคล้ายๆกับเสียงเยอะนะคะเพื่อที่จะให้ง่ายกับการจำฐานเสียงค่ะยอยักษ์เขียนแบบนี้เลยค่ะ ขมวดหัวกลมๆลากลงค่ะแล้วก็โค้งไปทางซ้ายนิดนึงค่ะ ดึงกลับมาค่ะแล้วก็ลากลงค่ะขยับไปทางขวาค่ะ แล้วลากขึ้นค่ะ เอาใหม่นะคะยอยักษ์ขมวดหัวกลมๆค่ะ ลากลงค่ะ แล้วก็ลากไปทางขวาค่ะลากกลับมาค่ะ ลากลงค่ะทางขวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลากขึ้น แบบนี้เลยยอยักษ์ ค่ะเรามาฝึกเขียนกันดูค่ะยอยักษ์ ยอยักษ์ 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 ยอยักษ์โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะรอเรือค่ะเรามาเรียนรู้ว่ารอเรือเขียนอย่างไร ลองดูสิคะรอเรือ รอเรือ รอเรือเขียนแบบนี้เลยค่ะขมวดหัวกลมๆค่ะลากขึ้นค่ะโค้งทางซ้ายค่ะแล้วก็ลากกลับค่ะดึงหางขึ้นนิดนึงรอเรือเขียนได้ไหมคะลองมาฝึกกันค่ะ รอเรือ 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 รอเรือหรือเสียงคล้ายๆกับเสียงเบรนั่นเองค่ะ เขียนได้ไหมคะ ตัวต่อไปเลยนะคะลอลิง ลอลิงสังเกตนะคะจะแตกต่างจากรอเรือลอลิงเขียนแบบนี้เลยค่ะ ขมวดหัวกลมๆ ลากขึ้นค่ะ ลากลง ลากขึ้นแล้วโค้งค่ะ แบบนี้เลยนะคะลอลิง ลอคล้ายๆกับเสียงเล เลนะคะลอลิงลองฝึกเขียนดูค่ะลอลิง ลอลิง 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 เสร็จหรือยังคะ เก่งมากค่ะ
Learning at your home digital school.